มาเริ่มกันเลยได้เวลาใส่กิ่งไม้แล้ว โรย glitter ว้าวไข่อะไร มาดูกันว่าใครจะออกมากันนะ โอ้ดูหมอกประหลาดที่โผล่ออกมาสิ คริสตัลนำทางฉันมาที่นี่ ในที่สุดผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ก็ถือกำเนิด อ๋ออยู่นี่นี่เอง เฮ้ยมันขยับได้ ฮะเบบีน้อยมาแล้วน่ารักจริงๆเลย ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรานะหนูน้อยเวลาผ่านไปเนิ่นนานจงอยู่ตลอดไปนะเจ้าหญิงของเรานาทีรี เหลาให้ไม้เรียบเลย เราจะม้วนเชือกแบบนี้เลย แน่นอนเราจะต้องพันเถาวัลย์ ธนูแสนสวยมาแล้วละจ้า ฮะนั่นใครกำลังโดนรังแกอยู่นะ โอ้ไม่บับเบิ้ลบีนายทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยนะเดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเองนกแก้ว ฮะยิงเข้าไปแล้วเย้ ในที่สุด และนาทีรีก็กลายเป็นเพื่อนกับนกแก้ว ฮะตัวสีฟ้าแล้วนี่นะเธอ หยอดกาวร้อนเลย เป็นหาง หน้าตาน่ารักจัง แล้วเธอก็จะใส่ชุดท็อปด้วยเจ้าเชือก ไปผจญภัยกันไหมจ๊ะ โอ้ไม่เจอกันตั้งนานโตขึ้นเยอะเลยเนชิรีจะไปไหนก็ได้นะเพราะว่าเธอน่ะชอบโหนเถาวัลย์จากต้นนี้ไปยังต้นโน้นไงเธอหวัดดีฉันกำลังตามหาเธออยู่ ไปผจญภัยด้วยกันไหมล่ะ
Okay.
<laughs> ดูสิว้าว <laughs> อ๋อเจ๋งเป็นบ้าเลย high five หน่อย <laughs>
เฮ้ยนาทีรีกลับบ้านได้แล้วนะ
โอเคฉันกลับก่อนนะไว้เจอกัน ไดโนเสาร์มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เราจะปั้นหาง แล้วตรงนี้ก็จะมีปีก แต้มลายลงไปเลย ว้าวนี่คือสัตว์ในอาณาจักรเพนดอร่า นาทีรีตอนนี้ว่ายน้ำอยู่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไปเล่นมาได้เลยปะ และพวกเขาทั้งสองก็ดำลงไปใต้น้ำ อ๋อเจ้าปลาน้อยติดอยู่ข้างใน อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันช่วยเอง มาเร็วเข้า นี่ให้ฉันขี่หน่อยได้ไหมแล้วทั้งสองคนก็เชื่อมต่อกัน เนจิรี่ว่ายน้ำไปกับเพื่อนใหม่ โหโตเร็วจัง เราจะระบายสี จากนั้นก็ใส่แบรี่ แล้วก็ใส่ดอกไม้ตรงนี้ด้วย ว้าวสวยจังเลยนะธรรมชาติเนี่ย ดอกไม้หายากซ่อนตัวอยู่ในป่า ฮะมินนี่มาเร็วเข้า เจ้าผีเสื้อหมายความว่ายังไงเหรอ ฮะนั่นคืออะไร น่ารักจัง ฉันน่ะชอบดอกไม้มากเลยนะเจ้าเม่นมาช่วยเก็บดอกไม้ด้วยเหรอ ขอบใจนะว้าวสวยจริงๆด้วย เก่งมากเลย <laughs> เอลซ่าตัดสินใจอยากจะแปลงโฉมวันนี้ ดูดิเอลซ่าเป็นสีฟ้าแล้ว สไตล์ใหม่ๆก็ต้องตัดผมให้สวย งั้นก็ทำตาให้เป็นสีสัน ใส่ลวดลายของชาวเนวี ฮะเธอกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ เบบีน้อยอยู่ในป่า โหโตเร็วมาก
Hello.
เธอโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวละ เฮ้ยเอวาโชว์ทางให้ฉันหน่อยจะได้ไหมว้าวว้าวว้าวเธอได้เห็นโลกใหม่ ไม่รู้สิฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย เฮ้ย ใครอะ โทษทีฉันชื่อนาทีรีแล้วทั้งสองก็แตะมือกันต้นไม้แห่งเอวามอบความรักให้แก่ทั้งสอง นำกล่องพลาสติกมาเลย แล้วก็นำไม้มานะ จากนั้นก็ทำเรือแคนู จากนั้นก็มาต่อกันด้วยไม้ เพนให้เป็นสีต่างๆ จากนั้นก็โรยด้วย glitter และตรงนี้จะเป็นเถาวัลย์ แล้วก็ต่อไม้เข้าด้วยกัน ทาให้เป็นสีอะคริลิก อวตารว่ายน้ำเป็นพายเรือก็ได้ เรือสวยๆแบบนี้ใครจะไม่สังเกตเห็นกันล่ะ ฮะเนชิรี่มาแล้วเหรอ เจ้าหินพวกนี้มันลื่นมากเลยนะต้องระวังเอาไว้แต่ว่าความสวยก็ต้องเติม <laughs> สวยมะ เฮ้ยฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่านายจะมา <laughs> ฉันกำลังรอเธออยู่ไปเดินเล่นด้วยกันนะ แมวทั้งสองก็นั่งเรือชมวิวด้วยกันโรแมนติกสุดๆไปเลย นี่เธอฉันอยากจะมอบเจ้านี่ให้ช่างเป็นสร้อยคอที่สวยเหลือเกินขอบใจมากเลยนะแล้วทั้งสองก็จมอยู่ในช่วงแสนโรแมนติกร่วมกัน กระเป๋าใหม่ๆได้เวลาตัดแล้วเลยจ้ะ จากนั้นก็ตัดตรงนี้ ติดของตกแต่งข้างๆเลย ร้อยลูกปัด เดรสสวยๆเอาไว้สำหรับใครกันนะ นำกล่องมันฝรั่งมา ระบายสี แล้วก็วาดรูปตรงนี้ อาวุธและโล่จะทำให้เราปลอดภัยจากศัตรู ฉันเฝ้ารอนาทีนี้มาตั้งนานแล้วนะได้โปรดมาเป็นภรรยาของฉันไหม ฉันเอาของขวัญมาให้เธอด้วยนะ อ๋อจริงด้วย
Mm.
ฉันต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อขุมสมบัติ อันนี้แล้วกัน เจ๊เอ๋ ฉันเอง จำฉันไม่ได้เหรอฮะ อ่ะอันนี้ของขวัญสำหรับเธอ แล้วนี่ก็เป็นของขวัญสำหรับเธอด้วยนะลองใส่ดูซิ ฉันรู้สึกดีมากเลยล่ะ โล่และไม้คทาจะปกป้องพวกเราเอง เราจะนำเศษพลาสติกมาเลย มันเคยแตกแล้วนี่นะ แล้วก็โรยด้วย glitter เราจะนำไฟ LED ที่ใส่ถ่านมาเลย โคมไฟเนี้ยจะเป็นของตกแต่งที่ดีสำหรับบ้านใหม่ เนจิรี่กำลังจะเป็นแม่คนแล้ว การเป็นแม่คนนั้นถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ที่รักจ๋าผมมาแล้วนะดูซิว่าผมมีอะไรมาให้
Hmm. Wow.
อ๋อมีโคมไฟนี่นะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วทั้งสองก็ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย ชีวิตของพวกเราเนี่ยดีจังเลยนะ
Oh, wow.
อ๋อ ทำไมตัวสีฟ้าล่ะ ว้าตาเลย โอ้โหสวยจัง
Yes.
แล้วร่างกายเธอก็เต็มไปด้วยกากเพชร ลิปสติกก็สีชมพู จากนั้นก็ใส่ลาย ปิดหูลงไปได้เลย สีนี้แหละใช่เลยนะ มาทำผมกันเลยดีกว่า
Yes!
อย่าลืมเครื่องประดับด้วยนะ
Wow!
ปิ๊ง ผ้ากลายเป็นชุดแล้ว ได้เวลาหยอดกาวร้อนแล้วนะ จากนั้นก็ระบายสีได้เลย แล้วก็ใส่หางด้วยนะ หางเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงอารมณ์ ในหีบสมบัติมีอะไรเอ่ย เสกเวทมนต์ซะหน่อย เราจะทำเข็มขัดออกมา เอาล่ะได้เวลาท่องจักรวาลไปอาณาจักรแห่งเพนดอร่า เมชิลี่กำลังนอนอยู่ และแล้วเธอก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย จริงหรือเปล่า อะไรกันเนี่ย ฝันเหรอ หรือว่าฉันเห็นอะไร นี่ได้ยินคำทำนายหรือเปล่า แล้วเธอก็ไปตีกลอง ข้าร่ำร้องเพลงให้แก่ท่าน อ๋อ ดูต้นไม้สิ เรืองแสงได้ ทุกอย่างเรืองแสงแล้วก็เคลื่อนไหวตามเพลง เอวาหวังว่าท่านจะได้ยินข้า ในที่สุดความฝันของข้าก็จะได้เป็นจริง เราจะมาตัดลวดเลย ตรงนี้เราจะพันเทปนะ แล้วก็นำลวดมา จากนั้นก็ทำร่างกายของเราเลย แล้วก็ใส่ดินเบา จากนั้นก็สมูทให้เรียบ โอ้โห ตาพวกนี้สวยจัง ว้าว มีตาหลากหลายอันเชียว เราจะพ่นสีสเปรย์ นี่คือทรุกเหรอ แล้วก็อย่าลืมใส่ปีกด้วยนะ ได้เวลาของการระบายสี อันนี้แหละสวย เจ้าตัวนี้จะมีสีที่ต่างกัน ทำให้เป็นสีไล่ระดับ แล้วก็ระบายสีได้เลย ท็อปของเราจะเป็นสีฟ้า โอ้โห สวยดีจริงๆ นี่มันเป็นสัตว์อะไรกันเลยเนี่ย ฉันรู้สึกว่าความฝันของฉันจะเป็นจริงแล้ว และนาชิลี่ก็ร้องเรียกใครบางคน ใครกันนะ ว้าว ไม่จริงนะ มีอะไรบินอยู่บนท้องฟ้า นี่คือเทรุกโอ้เป็นสัตว์ที่สวยงามจริงๆ ไง แล้วทั้งสองคนก็ connect เข้าด้วยกัน เจ้าจะชื่อว่าเชลุไป บินไปด้วยกันเถอะ โอ้โห เบาๆนะ อาณาจักรแพนดอร่าช่างสวยงามเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ข้าคิดว่าข้าเห็นเอวา แล้วนาชิลี่ก็บินไปที่ต้นไม้แห่งวิญญาณ เอ้ากล่องนี่นาอะไรอยู่ข้างในเหรอ ว้าวเป็นโคมไฟแบบเก่านี่เอง เราจะนำดินเบามาเลย แล้วก็ใส่ฐาน จากนั้นก็ทำลวดลาย ใช้เป็นสีม่วง จากนั้นก็พันลวดกำมะหยี่ ใส่ใบไม้ได้เลยและลองเปิดไฟดูสิ รู้สึกต้นไม้เนี้ยจะเชื่อมต่อกับเอวาอย่างจังเลยเพราะว่ามันปล่อยพลังงานเลี้ยงดูอาณาจักรแพนดอร่า นาทีลี่เห็นอะไรบางอย่างเรืองแสงจากข้างบน อ๋อ ดีจังเลย โหโหนเถาวัลย์เลยเหรอ แล้วเธอก็มาถึงจนได้ ในที่สุดเธอก็ได้เจอเอวาจริงๆ อีกนิดเดียว นาทีลี่มาแล้วโอ้ความมหัศจรรย์นี่นา
Wow!
หิ่งห้อยบินรอบตัวเธอแล้วก็มีหมอกปกคลุมไปทั่ว ปิ๊งปิ๊งเราจะนำดินเบามาได้เลยทำให้เล็กลง อะไรอยู่ข้างในกันนะอ๋อเบบีน้อยนี่เอง ฮะตัวอะไร อ๋อเป็นลำตัวนี่เองแหมน่ารักจังเลยนะจ๊ะเบบีแล้วก็ระบายสีเลยนะ เธอเป็นใครกันนะเบบี พอหมอกจางไป ไม่จริงนะเบบีน้อยลูกสาวข้าความฝันของข้า เป็นจริงแล้วอาณาจักรข้าจงดูเด็กน้อยคนนี้เอวาจงมอบสิ่งมหัศจรรย์มาให้กับข้า ฮะมีอะไรมาด้วยเบบีทารกนี่นะอารีล่าจงเรียกชื่อมันว่าอีคานแล้วเธอรุกของนาทีลี่ก็มา กลับกันได้ละลาก่อนนะเอวา ต้นไม้ในอาณาจักรแห่งนี้สวยจังงั้นเอาสีฟ้านะ ตัดมันเลย ทีนี้ก็เลือกได้มานะ อ่าฮะสวยดีแล้วก็นำหินมาจะได้เอามาตกแต่งซะหน่อยได้ยินหรือเปล่าเพราะจังเลยแล้วก็มาติดไว้บนไม้ คุณไก่งวงขอหน่อยนะ ว้าวสวยจังเลย บทเพลงอันไพเราะจะทำให้เบบีน้อยนอนหลับฝันดี นาทีรีวันนี้ยุ่งเลย
Goodbye.
อารีราเบบีน้อยข้าจะต้องนอนก่อนนะเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่ว่าหนูน้อยร้องไห้ไม่หยุดเลย อะไรกันเจ้าหิวอย่างนั้นเหรอ อ้าวไม่ ทำไมร้องไห้อยู่ล่ะ เจ้าไม่สบายตัวอย่างนั้น พอเปลี่ยนที่นอนก็ไม่หยุดร้องเหมือนกันโอ้เฮวะข้าควรทำยังไงดีพระองค์แม่แห่งธรรมชาติกำลังจะช่วยเจ้าเองฮะอารีล่าเจ้ากังวลอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณแม่ก็ทำอะไรให้เจ้าหนูน้อย มันจะทำให้เธออารมณ์ดี ดูสิ นี่คือของขวัญจากเอวา เจ๋งเลย ตอนนี้เบบี้อารีราก็ไม่ร้องไห้อีกต่อไป นาทีรีได้เวลานอนแล้วล่ะ โอ้โห เด็กๆเยอะจังเลย เอางั้นตัวนี้ก็แล้วกัน ปิ๊ง ร่างกายเป็นสีฟ้าแล้ว เจ้าม้าลาย ตอนนี้เจ้าหนูน้อยอารีล่าก็มีลายม้าลายแล้วล่ะ ทำหาง จากนั้นก็โรย glitter ด้วยเกสรดอกไม้ ดีเลย เราจะทำเข็มขัดนะ เบบี้อารีล่าโตขึ้นแล้ว เธอเนี่ยดูสวยจัง อารีล่าเจ้าอยู่ที่ไหน แล้วก็มีอะไรตกใส่นาชิลี่ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ดีจังเลย ทารุก เย้ มานี่เร็ว เธอน่ะชอบดูทารุกบินไปบินมา เย้ <laughs> อยากจะบินบ้างจัง อ๋อจะเป็นไรไหม <laughs> นี่พันตัวไปหมดแล้วนะเออสวยแล้วล่ะ ทารุกช่วยหน่อยสิ โอ๊ยเจ็บนะทารุก Jurassic World Triceratops มานี่มา ระบายสีด้วยปอมๆมันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย
Wow.
ทำหลังด้วยนะ และอันนี้ก็เป็นปีกบินได้ด้วยเหรอ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นตัวโปรดของอลีล่าแน่เลย นาชิลี่และเธอรุกของเธอก็ลงมาแล้ว ขอบใจนะ แม่จ๋าขอเล่นหน่อยสิ แล้วเจ้าหนูก็ปีนขึ้นมาข้างบน เย้สไลเดอร์ โถหนูน้อยของแม่ แม่มีอะไรจะบอกด้วยนะอ๋อหนูน้อย หนูเลื่อนลงไปอีกแล้วอะมาแม่ ดูสิจ้าเพื่อนใหม่ เย้ สวยจังเลยฮะ เดี๋ยวเราจะได้บินด้วยกันแล้วนะ แล้วอารีราก็ปีนขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้ว แม่จ๋ามันบินแล้ว เย้ เลือกดินเบามาได้เลย จากนั้นก็ผสมสองสี สวยดีนะ เหมือนดอกไม้เลย แล้วแบรี่ก็จะสวยงามมาก จากนั้นก็ใส่หญ้าเลย ดูผลไม้พวกนี้สิ คุณแม่และอารีล่าเดินออกมาชมสวน โอ้โหโอ้โห ตรงนั้นมีดอกไม้ด้วยนี่นา ฮะตลกจังเลย มีฟันด้วย อยากจะเล่นจุงใบ ดูสิฉันมีหางด้วยนะ จับฉันไม่ได้หรอก อะไรอะไรอยากจะมากัดหางเหรอ อ๋ออะไรกันเบบีน้อย ไม่ มันอันตรายมากนะ มันอาจจะงับหางลูกก็ได้ อันนี้ดอกไม้นี่แหละดีเลย ลองกินดูสิลูก อร่อยจัง ขนาดสัตว์เลี้ยงก็ยังชอบเลย แม่จ๋าดอกไม้หิวแล้ว ป้อนข้าวหน่อยไหมเธอจะได้อารมณ์ดี
Hmm.
อ๋อเจ้าแมวน้ำรอก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวขอใช้น้ำด้วย เราจะรดน้ำลงไป อ๋อแบบนี้แหละดีเลย แล้วก็ผูกเชือก แล้วก็พันเถาวัลย์ได้เลยนะ เป็นอะไรที่สวยดีจัง เอาไว้ตรงไหนดีนะ คุณแม่หนึ่งง่วงแล้ว แต่ว่าเบบี้อเวร่าเนี่ยอยากจะเล่นอยู่ แม่จ๋าแม่จ๋า โอ้โห <laughs> กระโดดไปมาสนุกจังไปเย้ สนุกจัง แม่ดู อาริล่าต้นไม้ทุกต้น ใบไม้ทุกใบ มันเป็นองค์ประกอบของแพนดอร่านะรู้ไหม เราจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้นะ นำเอ็นมาได้เลย แล้วก็พันแบบนี้ จากนั้นก็ตัดเลย แล้วก็หยอดกาวร้อน ใช้กรรไกรช่วยดัด เพียงแค่จะต้องใส่ความเปล่งประกาย
Wow.
จากนั้นก็ใส่เมล็ดลงไป มันช่างดูสวยเหลือเกินโอ้โห สวยงามมากเลย เป็นจิตวิญญาณอันแสนบริสุทธิ์ อาเวล่าได้เวลาที่ลูกจะต้องเรียนรู้แล้วล่ะ นี่คือต้นไม้แห่งวิญญาณ
Whoa.
เจ้าต้นนี้เชื่อมต่อกับเอวา แล้วสองแม่ลูกก็เชื่อมต่อกับต้นไม้ฮะมนต์วิเศษเกิดขึ้นแล้วโอ้ มันลงไปที่เบบีแล้ว เป็นสัญลักษณ์แห่งการถูกเลือก ขอบคุณนะเอวา
มาเลือกกันว่าใครจะได้ไปในแพนโดราวันนี้ ฉันเฝ้าฝันถึงการเดินทางมาโดยตลอดเลยล่ะ เธอกำลังจะได้แปลงร่างครั้งใหญ่เลย ใช้ดินปั้นเพื่อปั้นใบหน้าใหม่ จมูกแบบนี้คือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเผ่านาวี พวกเขามีผิวสีฟ้าและผมสีดำขลับ มาทำพื้นผิวให้ใบหน้ากัน ได้เวลา contour หน้าแล้ว เติมลายแถบไปทั่วร่างกาย วาดดวงตา และถักเปียโดยการมัดด้ายเส้นลวด เนทีรีสวมเสื้อสีน้ำตาล และผ้าเตี่ยวห้อยบนสายเส้นหนาๆ มาทำลูกโป่งรูปหมากัน หยุดนะ ไม่ใช่แบบนั้น พวกเราต้องใช้ลูกโป่งลูกนี้อยู่ดี ดึงสายลวด และหางยาวๆก็เสร็จแล้ว วาดลายทางบนหางนั่น มีกำไลเหล็กและหนังบนแขนและขาทั้งสองข้างของเธอ เนทีรีถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวของหัวหน้าเผ่า เธอจึงเติบโตขึ้นมาอุทิศตนให้กับเผ่าพันธุ์และดาวของเธอ
Hmm.
เธอสังเกตเห็นคนแปลกหน้าอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ระวังตัวเอาไว้ หน้าที่ของเธอคือปกป้องดินแดนของเธอ
Hi.
อย่าได้กลัวไป ฉันไม่ได้มาไม่ดีนะ พวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอเลย
Hi.
ฉันทำผิดสัญญากับพ่อแม่ด้วยการคุยกับคนแปลกหน้า แต่ฉันเห็นบางอย่างในตัวนาย นายไม่เหมือนคนอื่น ถ้าฉันต้องเลือกคู่ชีวิตแล้วก็ฉันจะเลือกเธอ ดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับฉันใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันพร้อมยอมรับทุกคำตอบแล้ว เธอนี่โชคดีจังเลย คนบนท้องฟ้า ฉันตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว แม้แต่ประเพณีของตระกูลก็ไม่สามารถทำลายสายสัมพันธ์ของพวกเขาได้ ใช้สายเล็กๆ และขนนกทำสร้อยคอ ขนนกสีสดใสตกลงมาจากนกที่กำลังบินอยู่ ทำให้ผู้สวมใส่มีพลังอำนาจและกล้าหาญขึ้น เจ๊กบินอย่างรวดเร็วจนเกือบจะทำของขวัญหล่นหายไป แต่สร้อยคอยังอยู่ดี ไม่เป็นไร ที่รัก รับสิ่งนี้ไปเป็นตัวแทนของความรักฉันนะ
Wow.
สวยมากๆเลยล่ะ ฉันทำเองเลยล่ะ ตั้งใจมากๆเลยด้วยนะ สร้อยคอเส้นนี้จะเป็นเครื่องรางนำโชคของฉันล่ะ ของขวัญชิ้นนี้สานสัมพันธ์ของพวกเขาให้ใกล้กันยิ่งกว่าเดิม ตุ๊กตาเด็กสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเด็กได้ ทำทรงจมูก ระบายสีผิวเป็นสีฟ้า เด็กน้อยสามารถมองเห็นในความมืดได้ และลายบนตัวของเธอก็ช่วยให้พรางตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถักเปียยาวที่ทำจากริบบิ้นสีดำ ชุดชั้นในมีสายคือชุดตัวแรกของเด็กน้อย ต้นไม้แห่งวิญญาณคือสถานที่ที่เราสามารถเชื่อมจิตถึงเทพีเอวาได้ ผู้อาศัยในแพนโดรามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือ ใกล้ต้นวิลโลว์ต้นนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด การปรากฏตัวของเอวาทำให้เรามีลูก เราจะตั้งชื่อลูกว่าโออินารา ฉันหวังว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเติบโตขึ้นมาอย่างกล้าหาญเหมือนมอสเซอร์ของเธอ เนทีรีจะเป็นมอสเซอร์ที่ดี เอาหุ่นไดโนเสาร์ตัวเก่ามาและขัดถูตรงเท้า ทำปีกจากกระดาษโฟมหนึ่งคู่ พวกมันจะพาคุณบินขึ้นไปบนฟ้าได้ ระบายมังกรด้วยสีประจำตัวของมัน โปรยดินดำๆและผงขี้เถ้าบนปีกของมัน มาทำรายละเอียดเพิ่มเติมต่อกัน และอย่าลืมเรื่องผมสีฟ้าด้านบนหัวด้วยล่ะ โทรุกเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวนาวี ชาวแพนโดราชื่นชมพลังดิบและความงามของมันมาหลายศตวรรษ โดยมองว่าโทรุกเป็นศูนย์รวมแห่งโชคชะตา และความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โออินารากลับกลายเป็นคนที่กล้าหาญมาก เธอไม่กลัวสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ตัวนี้เลย และเธอก็เล่นกับโทรุกอย่างมีความสุข สักวันเธอจะสามารถขี่มันได้ เธอจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถูกเลือกโดยโทรุกมักโตะ เราสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์จากไฟ LED ได้ พันแถบกระดาษโฟม และใส่ขนนกบางๆข้างในวงแหวน ใส่ผ้าเช็ดและหลอดไฟ LED ข้างในส่วนว่างๆของ blister pack ต้นไม้แห่งจิตวิญญาณคือต้นวิลโลยักษ์ที่เติบโตอยู่ด้านล่างของกำแพงหินเป็นเวลาหลายศตวรรษ เมล็ดของต้นนี้คือเป็นผู้นำสาร พวกมันเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุด หากคุณเห็นพวกมัน นั่นหมายความว่าคุณได้รับพรจากเอวาผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ ดูสิ ไม่ใช่แค่หิ่งห้อย วิลโลเลือกลูกของพวกเรา จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเธอดึงดูดความสนใจของต้นไม้ต้นนี้ ตอนนี้ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของเธอแล้ว โออินาราได้รับพรแล้ว มาทำชิงช้ากันเถอะ เราสามารถหาเปลือกไม้ได้ง่ายๆบนแพนโดรา ชิงช้าแขวนอยู่บนกิ่งไม้ที่มีปุ่มดอกไม้ ที่นี่ชื้นมากๆเลยหญ้ามอสเลยขึ้นเต็มไปทั่วเปลือกไม้ และกิ่งไม้ที่รับชิงช้าเอาไว้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ เนทีรีเจอที่ที่แสนอบอุ่นแห่งนี้เข้า ชิงช้าตัวเก่าไม่ได้โยกให้เด็กๆคนไหนมานานแล้ว แต่เสียงหัวเราะของโออินาร่าช่วยฟื้นให้เถาวัลย์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และพวกมันก็งอกดอกใหม่ขึ้นมา คุณพ่อเองก็อยากเล่นกับลูกของเขาเหมือนกัน คุณแม่จะได้มีเวลาพักผ่อน
Mm.
เจคตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับลูกสาวของเขา มันทำให้เขาเกือบรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย เราจะใช้ผ้าตะข่ายผืนบางนี้ทำเปลหรือเตียงนอน รัดตรงมุมแบบนี้ เพิ่มกิ่งไม้ทับเป็นกรอบ ตกแต่งเตียงนอนด้วยเถาวัลย์และดอกไม้ตูมสดๆ คุณแม่พาลูกสาวไปสถานที่ลับ ที่นี่ปกคลุมไปด้วยภูเขาและต้นไม้สูงใหญ่ ไม่มีใครจะหาเปลนอนของเธอเจอได้ และเจ้ามังกรก็จะไม่มารบกวนฝันของเธอด้วย เจคและเนทีรีกำลังพาลูกน้อยเข้านอน เธอต้องพักผ่อนนะ โตขึ้นก่อนถึงจะเล่นตอนกลางคืนได้ มาร้องเพลงกล่อมลูกของเรากันเถอะ ฝันดีนะ ตัดลูกศรออกมาจากไม้ไอศครีม ขัดมุมด้วยตะไบเล็บหยาบๆ ตัดโครงสำหรับของเล่นออกมาจากไม้จิ้มฟันโดยการมัดรวมกันด้วยได้ เธอบินด้วยแท่งไม้อย่างเดียวไม่ได้หรอก พวกเราต้องมีปีกที่แข็งแรงด้วย ทำให้กระดาษโฟมแวววาว เพิ่มขนนกยาวๆด้านข้างปีกและลำตัว แบนชีของเล่นมีสิ่งที่แนบมาที่สะดวกมาก มันสนุกมากที่ได้เล่นกับมัน แม่จำเป็นต้องมาหาเอวาเพื่อขอคำแนะนำ และพ่อตัดสินใจที่จะใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับลูกสาวของเขา มีหลายสิ่งให้ทำที่นี่ โออินาราพบวิธีใช้ไม้แล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร ตอนนี้ฉันคิดอะไรออกแล้ว ไม่แอบมองสิ ภายในไม่กี่นาทีโออินาระก็ถือแบนชีทำเองอยู่ในมือ สาวน้อยผู้กล้าหาญจินตนาการว่าตัวเองเป็นมังกร ตอนนี้พ่อของเธอช่วยเธอบิน แต่เธอมีแบนชีอยู่ในมือด้วย ไปกันเลย ร้อยลูกปัดหลากสีบนด้ายสังเคราะห์ เพิ่มตัวล็อกเพื่อไม่ให้ลูกปัดหก
Hmm.
เจคบอกฉันว่าเธอลองเคี้ยวไม้เสียบระหว่างเดิน ฟันของเธอกำลังโต ฉันเข้าใจนะ ดูสิ ฉันมีอะไรมาให้ด้วย โออินาราสนใจมาก มันยอดเยี่ยมมาก ลูกปัดนวดเหงือกของเธอ และหันเหความสนใจจากความเจ็บปวด วันนี้ลูกไม่จุกจิกเลย ต้องขอบคุณสิ่งประดิษฐ์ของแม่ที่ทำให้ทั้งครอบครัวได้นอนหลับฝันดี